เปิดพิกัดฐานทัพกัมพูชาที่น่าสนใจ หนึ่ง ฐานทัพเรือเรียมที่อยู่บริเวณอ่าวไทย ห่างจากชายแดนไทย หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เป็นฐานทัพเรือใหญ่ที่สุดของกัมพูชา เอฟ สิบหก สามารถบินถึงใน แปด นาที สอง ฐานทัพอากาศพนมเปญ ห่างจากชายแดนไทย สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ใช้สำหรับเฮลิคอปเตอร์ในภารกิจลำเลียงและการลาดตระเวน เอฟ สิบหก สามารถบินถึงใน สิบห้า นาที สาม กองบัญชาการทหารสูงสุดกรุงพนมเปญอยู่ถัดจากฐานทัพอากาศไปทางตะวันออกอีกแค่ หก กิโลเมตร เป็นที่ตั้งของกองบัญชาการกองทัพและหน่วยข่าวกรอง สี่ สนามบินลึกลับกลางป่า หรือสนามบินดาราสาโก ใกล้อุทยานแห่งชาติบอตุมสาโก สร้างเพื่อใช้ในเชิงพาณิชย์แต่มีรันเวย์ขนาดใหญ่ผิดปกติ หลายฝ่ายกังวลว่าอาจถูกใช้เป็นฐานทัพทางทหารในอนาคต ห่างจากชายแดนไทย เก้าสิบ กิโลเมตร เอฟ สิบหก สามารถบินถึงใน ห้า นาที ห้า ฐานทัพตามแนวชายแดนไทย กัมพูชา ส่วนใหญ่เป็นฐานขนาดเล็กใช้สำหรับลาดตระเวนและป้องกันเขตแดน เช่น จังหวัดพระวิหาร ตรงข้ามจังหวัดศรีสะเกษและอุบลราชธานี ฐานในจังหวัดอุดรมีชัย ตรงข้ามจังหวัดสุรินทร์ ฐานใกล้ปอยเปต จังหวัดบันเตียนเมียนเจย ตรงข้ามกับจังหวัดสระแก้ว มีฐานลาดตระเวนตามแนวชายแดน ฐานในจังหวัดไพลินและพระตะบอง ตรงข้ามจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราด ปัจจุบันมีกองกำลังประจำการ